น้ำตาล พิจักขณาว่าไง คนลุ้นไผ่ พาทิศขอแต่ง แฟนคลับต่างลุ้นและจับตามองความสัมพันธ์ของคู่รักมาราธอน น้ำตาล พิจักขณาและไผ่ พาทิศ หลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานหลายปีผ่านทั้งช่วงเวลาหวานชื่น และดราม่าจนหลายคนต่างตั้งตารอข่าวดีของทั้งคู่ โดยเฉพาะในปีนี้ที่ดูเหมือนว่าจะมีลุ้นหนักมาก เพราะสาวน้ำตาลมีออร่าเจ้าสาวจับงานนี้เหล่าแฟนคลับต่างพากันคาดเดาว่าปีนี้น่าจะมีข่าวดีแต่ล่าสุดสาวน้ำตาลออกมาเผยว่าขอให้ลุ้นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปน่าจะดีกว่าเพราะว่าในปีนี้ไผ่มีธุรกิจที่กำลังจะเริ่มทำเลยอยากให้โฟกัสกับเรื่องนั้นให้เต็มที่ส่วนตัวเองก็มีโปรเจ็คที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งหากสำเร็จแล้วก็เหมือนได้ทำตามความฝัน และหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีข้อแม้อะไรอีกต่อไปแล้ว เรื่องความรักของน้ำตาลและไผ่ น้ำตาลเผยว่าในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ต้องมองเรื่องอนาคตมีแฟนแต่งงานมีครอบครัว และมีลูกเป็นสเต็ปไปซึ่งเราทั้งคู่ก็ผ่านทุกช่วงเวลามาหมดแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นคบหากันผ่านอาถรรพ์7 ปีหรือเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ด้วยกันก็เข้าใจที่คนจะลุ้นและจับตามองเอาเป็นว่าหลายคนที่อยากจะมาหาแฟนในงานแต่งของตน ตอนนี้คนที่พูดก็แต่งงานมีครอบครัวไปหมดแล้ว มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตหลายคนต่างออกมาวิเคราะห์ โดยส่วนใหญ่เชื่อว่าน้ำตาลอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน เพราะต้องการโฟกัสกับงานและความฝันของตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำตาลต้องการพิสูจน์ตัวเองในฐานะนักแสดงหรืออาจจะต้องการเวลาในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเอง และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมน้ำตาลก็พร้อมที่จะแต่งงานกับไผ่ โดยมีชาวเน็ตบางส่วนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าอาจจะมีเหตุผลอื่นที่น้ำตาลไม่ยอมแต่งงานเช่นไผ่ อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องครอบครัว เรื่องราวของแจ็คกี้ น้ำตาลยังเผยอีกว่าตอนนี้ห่วงเพื่อนรักแจ๊คกี้ ชาเกอรีนว่า ถ้าไม่มีแฟนในปีนี้ก็คงจะยากแล้ว ไม่ได้ยากในเรื่องของการกลัวว่าเพื่อนจะขึ้นคานไม่มีแฟนแต่กลัวว่าเพื่อนใช้ชีวิตมีความสุขมากกับการอยู่คนเดียว อยากทำอะไรก็ได้ทำอยากไปไหนก็ได้ไปไม่ต้องห่วงหรือกังวลกับใครกลัวเพื่อนจะอยู่คนเดียวได้ โดยที่ไม่ต้องมีแฟนแล้ว มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตต่างวิเคราะห์ว่าน้ำตาลอาจจะรู้สึกกังวล เพราะแจ็คกี้ดูมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบโสด และอาจจะไม่อยากมีแฟน โดยชาวเน็ตบางส่วนออกมาแสดงความคิดเห็นว่าแจ็คกี้เป็นคนที่มีความเป็นอิสระและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร อาจจะเป็นเพราะว่าแจ็คกี้ได้เรียนรู้จากความรักในอดีต และทำให้เธอมีความเข้มแข็ง และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขโดยไม่ต้องมีแฟน สรุป ข่าวลือเรื่องน้ำตาลและไผ่กำลังจะแต่งงานดูเหมือนจะยังไม่เป็นจริงแต่แฟนคลับก็ยังคงลุ้น และจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่โดยเฉพาะในปีหน้า ซึ่งน้ำตาลเผยว่าให้ลุ้นตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปน่าจะดีกว่าส่วนเรื่องของแจ็คกี้น้ำตาลเองก็รู้สึกกังวลเพราะเพื่อนรักของเธอใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขโดยไม่ต้องมีแฟนและอาจจะไม่อยากมีแฟนแต่ถึงอย่างไร ทั้งน้ำตาลและแจ็คกี้ต่างก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง และเราก็หวังว่าทั้งคู่จะพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต